ใช่
หลังจากเทปที่แล้วเนี่ยดุเดือดมากกติกานี่แบบว่า
พูดตรงๆพี่ภูมิใจ
ไม่ภูมิใจ พร้อมตลอด
สะกดเป็นไหมแพ้อะ
ไม่เป็นครับ
ไม่ได้เรียน โอเค
ตัว5 กิโลวันนี้มาดูกันครับว่าใครจะชนะท่านผู้ชม
ในพี่ริวอยู่ตรงนั้น ริวจิตสัมผัส
เริ่มครับ สวัสดีครับผมแนท EATER CNX ครับผมพบกับผมเช่นเคยวันนี้ผมอยู่กับหมอปลาครับท่านผู้ชม <laughs> ใช่เปล่าใช่เปล่าท่านผู้ชมจำได้ไหม
อ้าวหมอปลา
ถ้าติดตามเทปที่แล้วนี่จะรู้เลย
จะรู้เลยใช่ไหมพี่
ครับผม
พี่เป็นใครครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมป๊อปนะครับก็อยู่ที่
พี่ป๊อป
ครับผม
พี่ป๊อปนะครับท่านผู้ชมเขาชื่อพี่ป๊อปนะท่านผู้ชมเรียกให้ถูกด้วย
ไม่ใช่หมอปลานะครับ
เรียกหมอปลาแล้วทำไมพี่ต้องถือค้อนมาครับเนี่ยวันเนี้ย
เราเป็นเอกลักษณ์ของเรา
เป็นเอกลักษณ์ของพี่เลย
ถูกต้อง
อ๋อพี่เป็นช่างซ่อมข้างในใช่ไหมครับ
ซ่อมหมดทุกอย่างทุบพังถนัดหมดทุกอย่าง
แต่อ๋อทุกอย่าง นั่นทุกอย่างผมว่าเรามาเปิดผิดที่ไปหน่อยพี่ผมว่าวันนี้ <laughs> เรามาเปิดตรงนี้ทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจผิดนะพี่เราย้ายดีกว่าพี่ย้ายตำแหน่งนิดนึง <laughs> อีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมวันนี้ EP 3 ครับหลังจาก 2 EP ที่ผ่านมาคือหลายๆท่านถูกใจชอบมากคลิปอื่นเนี่ยจะเป็นคลิปกินแต่คลิปนักกล้ามปุ๊บเนี่ยคนจะมองว่าเป็นคลิปตลกทันที โอ้โหค
รอบนี้นี่จัดหนักทุกคน
อนจริงๆสังเกตได้ว่าหน้าพี่เขาจะตอบลงมากเลยนะท่านผู้ชมจาก EP แล้วคือเขาจะไปแข่งขันกันแล้วนะครับวันนี้ก็คือแบบหิวโหยอ่ะเอาง่ายๆใช่ไหมพี่อยู่ในช่วง
ใช่นักกีฬาพร้อมบวกทุกคนเลย
นักกีฬาพร้อมบวกหิวทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าวันนี้เราจะมากินอะไรก่อนเข้ายิมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผม ไป let's go ไปในยิมดีกว่า เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เดย์แล้วครับผมวันนี้สวัสดีครับพี่เดย์สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกที
สวัสดีครับ เจอกันแล้ว
เจอกันอีกแล้วครับพี่วันนี้เมื่อกี้ก็ไปเจอกับหมอปลามาแล้วนะพี่เดย์ไปเจอ
ฮะ อ๋อ อ๋อหมอปลาเนาะ
ไปเปิดกันผิดที่ไปหน่อยรู้สึกว่าไปเปิดตรงศาลพระภูมิด้วยนะพี่
ที่ อ๋อ โอเคครับทีมงานหมอปลา
<laughs> พร้อมทุบ
ฮะ
ก็คือวันนี้ก็อยู่กับพี่เดย์แล้วครับวันนี้เมนูเราวันนี้พี่เดย์ทำเมนูอะไรไว้ครับพี่
ฮะ ก็อีกเมนูหนึ่งของพี่เดย์เนาะก็เป็นไส้อั่วครับอกไก่ใช่
ครับ ไส้อั่ว อกไก่
ใช่
อกไก่แท้ 100%
อกไก่แท้ 100%ครับ
ครับผมแล้วนี่คืออะไรครับพี่ไอ้แดงๆส้มๆเนี่ยพี่
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
อกไก่อีก
อกไก่
เคยเห็นไหม
น้ำพริกอ่องอกไก่ท่านผู้ชมเฮ้ยดู
ใช่ ที่เขาทำตลาดก็เป็นหมูเนาะหมูสับ
เป็นหมูใช่พี่
ใช่อันนี้เป็นอกไก่
อันนี้คือพี่ทำขายหรือเปล่าน้ำพริกอ่องอกไก่หรือว่าเป็น
ใช่ใช่ทำขายด้วยใช่อาหารคลีน
ทำขายเหมือนกัน โอเคพี่เดี๋ยววันนี้ก็คือมีน้ำ
น้ำพริกอ่อง
พริก อ่องเป็นท็อปปิ้ง
ใช่
แล้วก็มี ชุด เราเรียกว่าชุดอะไรดีพี่ชุดไหว้เจ้าที่ไหมพี่เซ็ตมาแบบน่ารักน่ารัก
ครับ
ไส้อั่วก็เหนียวนะท่านผู้ชมวันนี้นักกีฬาอยากกินข้าวเหนียวใช่ไหมพี่
นะ ใช่แล้วนักกีฬาบอกว่าหิวมากหิวข้าวเหนียวก็เลย
หิวมากหิวข้าวเหนียว
ขอเป็นท็อปปิ้งเสริมนะเป็นข้าวเหนียว
ท็อปปิ้งเสริมเป็นข้าวเหนียว
ภาษาเหนือข้าวนึ่ง
ก็คือ ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่งข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่งไส้อั่วน้ำพริกอ่อง
ครับผม
บ้านเฮาครับ
ฮะ
ชุดหนึ่งน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวดู
ช่างดูครับ
1.6 อีกกล่องหนึ่ง
1.7
1.7
ตีเป็น 1.7 แล้วกัน
ตีเฉลี่ย 1.7 1.7 เราทำคนละกี่ชุดพี่วันนี้
ฮะ 30 ใช่
เป็นเท่าไหร่อะพี่ 1.7 คูณ 30 ทั้งหมด 5.1 กิโลท่านผู้ชม
ตีเฉลี่ยเป็น5 โลเนาะ
ใช่ตีประมาณ
นะ
5 กิโล
หมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่า
โอ้
หมดหรือเปล่า
ทั้งชุดนี้คือ 5 กิโลไม่รวมน้ำพริกอ่อง
นะ ใช่ไม่รวม ลองชั่งไหมน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องว่าผมไม่กินอ่ะ
นะ
ครึ่งโล
อันนี้คือกินก็ได้ไม่กินก็ได้ไม่นับแต่เป็นไอ้ท็อปปิ้งเป็นเหมือนน้ำจิ้ม
ได้ท็อปปิ้งท็อปปิ้งตัวเสริมตัวเสริม
ตัวเสริมจะกินง่ายขึ้นหรือทำให้กินยากขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
นะ มันบางทีมันไส้อั่วอย่างเดียวมันก็เบื่อใช่ไหม
ไส้อั่วเดียวเบื่อ
มันก็จิ้มนิดนึง
โอเคครับผม
โอเค
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องกติกาก่อนดีกว่าพี่หลังจากเทปที่แล้วเนี่ยดุเดือดมากกติกานี่แบบว่า
ได้
<laughs> มันค่อนข้าง
มัน พูดตัวพี่ภูมิใจ
พี่ภูมิใจ พี่ยังภูมิใจอยู่นะ
พี่อ่านคอมเมนต์แล้วพี่ภูมิใจด้วยเลย
<laughs> ยังภูมิใจนะท่านผู้ชม
นะฮะโอ้โหคอมเมนต์บอกว่าโกงทุกเม็ดเลยครับพี่
โกงทุกเม็ดโอเคก็คือกติกาวันนี้เนี่ยเอางี้เลยพี่ผมให้พี่มานั่งกินพร้อมกันเลย3คน
แบ่งเป็น2ชุดใช่ไหม
2ชุดใช่พี่
ชุด A กับชุด B
ชุด A ชุด B
ชุดแล้ว3คน
ชุดละ3คน
กินให้พร้อมกัน
ให้กินพร้อมกันเลยแต่ผมนั่งกินอยู่คนเดียวนี่แหละ
ฮะ ก็ชุดหนึ่งนี่กี่กล่อง
ชุดหนึ่งกี่กล่องก็ได้พี่แต่ว่าคือใครกินเนี่ยชุดหนึ่งก็คือต้องให้หมดอ่ะถึงจะเปลี่ยนชุดได้
อ๋อหมดพร้อมกันเนาะ
แต่ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนยกชุดเลยนะพี่
โอเค
เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนยกชุดเลยแล้วก็สามเข้ามายกชุดเลยเปลี่ยนได้ครั้งเดียว
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอเป็น ชุดละ2กล่องได้ไหม
<laughs> ได้พี่
ต่อ1 คนโอเคไหม
ได้พี่ได้
ดูหน้าแต่ละคน
ดูหน้าแต่ละคน ไหวเปล่าพี่ไหวเปล่าพี่ดูเงียบๆกันนะวันนี้
ไม่ ไม่ ดูสภาพลูกทีมพี่
ดูสภาพ ลูกทีม
เพราะว่า
คืออันนี้ต้องอธิบายก่อน
พี่บอกว่าให้ตัดข้าวมาแล้ว
ให้ตัดข้าวมานี่
ฮะพี่เพิ่มแมตช์นี้โดยเฉพาะ
เพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะ
ฮะพร้อมปลาชัยไหม
พร้อมป่าใช้
ฮะ
ผมพร้อมเต็มที่พี่พร้อมหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
พร้อมปลาชัยไหม โอ้โหดูหน้า
ดูนี่ทุกคนดูเงียบๆมาก โอเค วันนี้
วันนี้พี่บอกว่าพี่อ่ะใช้แบบไสยศาสตร์เว้ย
ไสยศาสตร์
เดี๋ยวดู
มีไสยศาสตร์แน่นอนโอเคได้พี่
เดี๋ยวดู
มึงไปเขาอ่ะ ไปวันนี้ไม่มีแรง <laughs> ขี้เกียจ ตอนนี้โอเคขอชุดแรกพี่เลยมีใครบ้างเข้ามาเลยครับผม
ได้ อ่ะ ขอชุดแรกหน่อย
มา
ดู
มา ปลุกอารมณ์หน่อยพี่คือมาให้มันพี่มาให้มันรู้สึกว่าก้าวร้าวเหมือนวันนั้นหน่อยได้ไหมพี่
อันนี้ ฉายา ฉายาตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ด
มันดูเงียบๆมันดูเงียบๆจังเลยพี่วันนี้ดูเงียบๆดูแบบ
ดูคนเนี่ย
พร้อมอันนี้พร้อมใช่ไหมพี่
สาวๆจะชอบหน่อยนึงนะ
สาวๆชอบป่ะ
ใช่
โอเค มาเอาแล้วครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะครับผมพี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมครับโคตรหิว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 
เสียงดูพร้อมมากเลยพี่
เผลอๆจะลามไปกินของนู่นนะหิว
ผมโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
พร้อมไหม
เป็นสุดยอดพี่ผมอย่างพร้อม
สะกด
ตลอด
เป็นไหมแพ้
ไม่เป็นครับ
ไม่ได้เรียน
โอเค
โอเค
โอเคพร้อม
ไส้อั่ว5 กิโลวันนี้มาดูกันครับว่าใครจะชนะท่านผู้ชมก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์นะท่านผู้ชม
อันนี้เดี๋ยวผมมีวางแผนทีมผมวางแผนก่อนเดี๋ยวพี่กินแต่ข้าวเหนียวผมกินแต่ไส้อั่วแล้วกันงั้นนะ
เอาอยู่ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวฝากทีมงานครับผมเอา20 นาทีนะวันนี้โอเคทีมงานฝากกดไลค์กันครับ
ครับพร้อมนะ5 4 3 2 1เริ่มครับ
เฮ้ยไปครับผม
โอ้โห
เร็วๆเอ็มเร็วๆเอ็มเร็วๆเหินไหลไปเร็วๆ
อร่อยเหลือเกิน
เอ็มนี่เน้น
โอ้
โอ้ย
ชอบ
เร็ว เร็วอีก
น้ำเร็ว
โอ้ท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้งว่าไงพี่เหินท็อปปิ้งว่าไง
อร่อยไหมถามจริงอร่อยไหม
อร่อยครับแต่ว่ามันแห้งมันยาก
ไม่ฮะเริ่มใส่เลยใส่เลย
อืม หนองอ่อง
สุดยอดสุดยอด
ไม่ออกไหมครับไม่ออก
ก็ดี
เร็วๆรออยู่เร็วๆ
แน่โดน
รออยู่
โดน
เร็วๆรออยู่
มาดีมาดี
แน่โดนแน่แน่โดนแน่
เร็วนู่นไปนู่นกี่กอกแล้วเร็ว
เฮ้ยแนทโดนนำแนทโดนนำน้องเล่นหน่อย
ๆหายแล้วเร็วๆเร็ว
พวกน่ะ
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน เลือดน้ำพริกอ่องเริ่มอร่อย
โอ้ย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 โอ้โห
เหินซัว
เร็วๆรออยู่
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เร็วเอ็มเร็ว
เสมอแล้วเสมอแล้ว
เร็วเขาไล่มา
ตามมาแล้ว
เอา
โดนนะ สายตานั้น เอาเว้ย
หมดยังหมดยัง
โอ้ยนะโดนแซงเลย
นั่นโดนแซงแล้วน้อง
หมดยัง
เร็วเร็ว
เอ็มหิวคนเยอะ
ไปแล้วไปเลย
ปาก เรียน
อาปาก เอ็มอาปากเอ็มพร้อม อาปาก เอาเลย
สอง
คนเดียว
ทีมครับ
รอดไหมเนี่ย
ชุดไสยศาสตร์
มีชุดใส่มีใครบ้างครับพี่
จานหมอปลาสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมอปลาพี่หมอปลาอันนี้น้องหมอปลา
แต่พี่ริวอยู่ตรงนี้
ริวจิตสัมผัสโอเคโอเคเอาลุยครับผม
ไปทำแท้งมาใช่ไหม
รสชาติเป็นไงครับเนี่ย
มันอร่อยครับแต่มันกินยากเว้ย
มันกินยากเราเป็นอกไก่เนาะ ใช่นะ โอ้โห เน้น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 
ก็ให้กินในตีคอ อยากกินเลยวะโดนของ
อยากกินเร็วมันโดนของ
แห้งครับ
ได้กี่กองแล้วเนี่ย
ห้าโดนนำด้วยเนี่ยนะโดนนำด้วยเนี่ย
นำเยอะเลย
เดี๋ยวนะครับ
เฮ้ยมีแววเว้ยมีแววเว้ย
เอ้ยวันนี้มีแววนะ
เริ่มหัวเราะเสียงกันแล้ว
หมอปลาเลยครับหมอปลาครับ
ใช้วิชาหน่อยปลุกเสกหนังควายเข้าท้องมันทำมาแล้วอ่ะปลุกเสกไส้อั่วในคงสบายอ่ะ
ไม่ลงแล้ว
เอาพี่เก่ง พี่
แต่จานริวนี่เขาจะ ถนัดอย่างอื่นเสกเด็กเข้าท้องคนนั้น
ถนัดปล่อยของ
ถนัดปล่อยของ
ถนัดปล่อยของไหมฮะวันนี้ยังไม่ปล่อยครับพี่เล่นของกับผมมาแล้ว
เอาเลยครับเลยครับเป็นไงหมอปลาเลยครับ
โอ้หมดแล้วฮะ จัดซองครับ
ตอนนี้นะเริ่มตามมาแต่
ชุดบีใกล้หมดครับชุดบี
น้องเริ่มตามมาแล้ว
ชุดนี้ยังไงอยู่
ชุดสีครับชุดสีครับชุดสีรอแล้วครับชุดสี
เฮ้ยโดนนำเยอะเลยเว้ย
น้องโดนนำเยอะแล้วเนี่ย
มีแวว
วันนี้มีแววนะวันนี้มีแววนะเนี่ย
นี่ครับถ้าไม่ไหวนะบอกพี่ได้นะ
พี่ช่วยไหมครับ
ไม่เดี๋ยวพี่อาจจะให้แน็กอีกสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ได้เหรอ
ได้ไหม
มาพี่โอเค
พี่สงสารเรานะ
หาแต่กล่องเดียว
ยินดีนะครับท่าน
เดี๋ยวมึงได้กล่องเดียว กูไป3 กล่องแล้วนะ ตาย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 
ช่วยลูกทีมหน่อยช่วยลูกทีมหน่อย
เดี๋ยว10 นาทีผมจะมีคนมาช่วยครับ10 นาทีนะ10 นาทีพี่แบงค์ก็มาช่วยผมนะ
สักอย่างเลยโอ้โห
ผมจะให้พี่มาสัมผัสความยาก
เอาละเริ่มดูละ
ใกล้หมดยังครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ใกล้
ชุดบีเร็ว
ใกล้หมดแรงแล้วครับ
ๆสะกดหน่อยสิคำว่าแพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้
เห็นไหมรอบนี้พี่จัดมาเต็ม
หมอลืมไปเลยหมอลืมเลย
หมอลืม
เดี๋ยวเรียกหมอเดี๋ยวเรียกหมอ
อ้าวพร้อมยังอ้าปาก
พร้อมแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอา
แสดงว่ามีของแถวนี้มีของ
อันนี้มีของ ทีนี้ก็
โอเคเปลี่ยน
เอาละครับชุดสี่ชุดสี่
โอ้นี่ชุดเด็กเสียโป้นะ
ชุดสี่
เสียโป้มาเองเหรอเมื่อกี้พี่ริวก็มานี่เสียโป้ก็มา
เสียโป้มา
วันนี้นี่
วันนี้ผมบอกว่าจัดเต็ม
รวมดาว
จัดเต็ม
วันนี้รวมดาว
การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
เร็วๆครับเร็วๆครับเป็นไงท็อปปิ้งอร่อยไหม โอเค เอาตัวช่วยก็บอกนะ
กี่นาทีแล้วพี่
อีก30วิครับอีก30วิตัวช่วยเข้าครับ
เอาตัวช่วยยังเฮ้ยเอาขาดไปเลยเอาขาดไปเลยเร็ว เร็ว
5 4 3
เร็วเติมน้ำ
2 1ตัวช่วยเข้าครับ
โอเคครับโอ้ยเร็ว
เร็วมาแล้ว
เร็วครับเร็วครับ ตายเลยเว้ย
เป็นยังไงครับ
มีฟัง มันไม่อร่อยหรือมันยังไงครับ มันแน่นใช่ไหมบอกว่าอกไก่อย่าดูถูกมัน
เฮ้ยโดนนำเยอะนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เร็วๆครับเร็วๆครับ
ลุงขนาดนี้ยังไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ชุดซีนี่ชุดคุมบอลนะครับผม ชุดบีเนี่ยเดี๋ยวจะไปทลายเจ้าที่ต่อครับผม เสียดายครับเสียดายวันนี้ความจริงนี่ต้องมีอีกชุดนะชุดพิเศษ
พิเศษ พิเศษด้วย
ชุดศิลปิน
ชุดศิลปินชุดศิลปินฮะ
อย่าอยากกลับไปเล่นบาคาร่าแล้ว
เดี๋ยวไม่ทำกินเลย
เป็นไงครับเสียเป็นไงฝืดไหม
ฝืดมาก
เอ๊ชุดนี้ไม่กระเตื้องเลยนะครับผม
นำแล้วเร็วเร็ว
ไหนบอกว่าเพิ่งไปทำลายสถิติมาครับนะเป็นไงครับ
ไม่เคยทำลายสถิติอกไก่ครับ
ไส้อั่วมันเล็กกว่าจับไม่ค่อยถนัดเลยแต่ก็จะมี
เพราะมันใหญ่ไป
ใหญ่ไป
เป็นไงครับ
มอสบอกอร่อย
มันแทบไม่มีฟองอากาศข้างในเลย
ไม่มีโอ้โหพี่ยัดเต็มเหนียวเลยพี่บอกไส้อั่ว100 กรัมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับอกไก่ล้วนๆจริงๆอันนี้ขนาดระดับแชมป์โลกนะฮะยังเหงายังเหงา ยังเหงา ยังเหงา
12 นาทีครึ่งครับ
EP นี้พี่พร้อม
เร็วเร็วเร็วเพิ่มท็อปปิ้งเพิ่มท็อปปิ้ง
แล้วชุดนี้ต้องกินหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อเดี๋ยวปิดท้ายด้วยชุดเอผม เอตกฮะ ฮะ ไม่ไหวบอกพี่ได้นะฮะ
เร็ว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 
อยากเพิ่มอีกคนไหม
เราต้องเพิ่มแล้ว
เร็ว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 เดี๋ยวหมดปากเติมน้ำเข้าไป
วันนี้ EATER CNX ต้องแพ้
ต้องแพ้ต้องแพ้
ใส่ของไปเยอะแล้ว
หมดยังพวกเรา
หมดแล้วครับ
ชุดเสียแล้วนะชุดเสียชุดเสียโชว์อ้าปากครับผมโอเค
ชุดเอชุดเอ
ชุดเอครับชุดเอครับ
สาม
อีกแล้วชุดเอครับคนละหนึ่งกล่องครับเดี๋ยวต่อด้วยชุดหมอปลาครับผม เป็นไงพี่เตรียมตัวมาดีนะฮะนักกีฬาเนี่ยอดข้าวมา2 เดือนแล้ว ท็อปปิ้งเขาอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
5 นาทีสุดท้ายครับ5 นาทีสุดท้าย
เอาเร็วเร็วเร็ว
เร่งครับผมเร่งครับ
เร็วเร่งหน่อย
ฝั่งขวานำอยู่เกือบเท่าตัวนะฮะ
ทันเปล่าทันเปล่า
โยนมานี่เดี๋ยว
พี่ช่วยเนาะสงสาร
มันช่วยไส้อั่วเลยพี่
เดี๋ยวนิ่งครับเดี๋ยวนิ่งครับเดี๋ยวนิ่งครับ
ยืนเหงาเลยฝั่งนี้
ถามว่าไงฝั่งนู้นตัวช่วยนี่เป็นยังไงตัวช่วยรู้สึกจะหนืดไปหน่อยนะตัวช่วยฝั่งนู้นรู้สึกจะเดินช้าของ5 กล่องแล้วนะครับ
เหลืออีก10พี่เหลืออีก10พี่
เร็ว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 
นี่
พร้อมยังพร้อมยัง
ชุดหมอปลา
ชุดหมอปลาครับพร้อมไหมขอมนต์ดำหน่อยครับชุดนี้
ครัวครัว
เสียงสารพระภูมิแตกเลยพี่เหลือเกินทีมนี้ทิ้วเหลือเกิน
เร็ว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 
แพ้
เร็วเร็วเร็ว
หมดอ้าปาก
เอาอาปากครับพร้อมครับโอเค
โอ้โหกลับแล้ว
ชุดหมอปลาครับมา
แล้วเปลี่ยนตัว
เอาหมอปลาเป็นไงครับโอ้
หมอไม่ไหวแล้วหมอจะพุ่ง
ครับแล้วก็หลัง3 นาทีสุดท้ายครับ3 นาทีสุดท้าย
ไหวไหมครับ ไม่ไหวบอกพี่ได้นะ
ผมมาหลุดไปแล้ว
พี่ช่วยก็ได้พี่ อย่าให้ถึงมือเสียปูเลย
เ
ดี๋ยวพี่ช่วยนะพี่สงสารจริงๆ
ได้เลยพี่ ก็เหมือนกัน
2 นาทีสุดท้ายครับ2 นาทีสุดท้าย
ปวดหัวเดี๋ยวกลาง
เร็วเลย
กลางเลย
เลยเลยโอ้
โอ้
โหอย่างแข็งปึ๊กเลย
ข้าวเหนียวไม่พออกไก่ด้วย
บิ๊กตามน้ำตาม
คือแบบ
ลงไว้
ผมมีปูเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาลงเลย
เสียขอเสียนะครับ
เสียมา
เสียขอเปลี่ยนเสียครับเดี๋ยวเสียแจกตังค์
บาคาร่า
ทางละ2 กล่อง
สูสีแล้วเรา
ไม่ออก
เราสูสีแล้วนาทีสุดท้ายครับผม
สะกดเป็นไหมครับคำว่าแพ้
นาทีสุดท้ายพี่1 นาทีสุดท้าย
เสียนิ่งเลยเสียนิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวออกแล้ว
หมอครับ1 นาทีอะเร็วๆหมออย่าเคี้ยวดิ
อันนี้ผมยังเป็นครับเนี่ย
ครับผม
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วครับ
4 กล่องนะ
ต่อเวลาได้นะถ้าไม่ไหวต่อได้นะครับ
เอาให้หมดนะเอาให้หมดนะ
เอาให้หมดเอาให้หมดเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวได้ไหมฮะ
มาไม่ใช่เหรอครับ
หมอปลามาช่วยเสียหน่อยหมอปลา
กติกาไม่มี
เสียขอไปกดเงินก่อนสิ
ที่ไหวแล้ว
เป็นไงครับ
โอ้โหตาย
มันเป็นยังไงครับ
เรารู้หัวกัน
สงสัยได้ปิดช่องแล้ว
แบบนี้ อยู่หลังกล้องเขาสงสัยทำไมมันกินกันเนี่ย
เร็วเร็วเร็วลองฟังเร็ว
ขอนี้แบบหมดเลยนะขอนี้แบบหมดเลยนะอย่าให้เหลือทีมเราอย่าให้เหลือ
สูสีแล้วเร็วมีอยู่นะพี่ กระบังมีอยู่นะนั่นน่ะ
ทีมเราเนี่ยอย่าให้เหลือเติม ไหวไหมครับ
เต็มที่
เดี๋ยวพี่ขอข้าวเหนียวให้ลูกทีมพี่หน่อยนะ เพราะว่าลูกทีมพี่บอกว่าขอข้าวเหนียว
หิว
โอเคไป เอ๊พี่เห็นในดูในคลิปสงสัยฟุกวะเนี่ย
ต่อพี่ต่อ
โอ้ตายแล้ว
แย่เลยวันนี้นี่คนรู้กันหมดเลย
เดี๋ยวพี่ขออีกชิ้นหนึ่งพอดี ทีมพี่ขออีกสักนิดนึง
ไม่สองเลยพี่
พวกเราเอาช่วยหน่อยเชียร์เอาช่วยหน่อย
วันนี้นี่รู้หมดเลยเนี่ย
สงสาร
23 นาที 30
เฮ้ยผมขอกล้องได้ก่อนแล้วหอยเจ้าตี้
ของเราหมดแล้วเราช่วยเขานะ
โอ้ครับผม ครับโอ้ช่วยโอ้สงสาร
อะไรกันเนี่ย
ตายแล้ว
เป็นไงลงอาคมไว้
โอ้ย
ปิดรายการแล้วอย่างเงี้ย
เป็นพี่นี่เลิกติดตามมันเนี่ย
หมอปลาเขาลงของมาเยอะ
จริงๆแพ้เอาแพ้ท่านผู้ชม
เจ๊ตอนเจ๊มาไหม
อันนี้เราชนะแล้วเนี่ย
เราดูข้างเราผู้ชมดูนะหลักฐาน
เราดูว่าวันนี้ใครจะชนะ
เอาหมอปลา
ไม่ ไม่
เอามาใส่ทำไม
เฮ้ยยกไปเลย
โอ้ย โอเคครับผมวันนี้โอ้โห วันนี้โคตรมันดูเดือดมาก
สะกดเป็นไหมครับว่าแพ้
สะกดเป็นแล้วครับพี่ วันนี้จริงๆหินจริงๆหินไหมพี่เอา
โคตรหินเนี่ย
มาครับมาครับพวกเราครับมาครับ
มาครับผม
พี่อยากรู้ว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้
ความรู้สึกอะไรพี่ตอนนี้
เจ็บช้ำไหมหรือว่าเสียใจไหมหรือว่าอยากกลับไปปิดรายการไหมหรือยังไง
วันนี้ผมว่าผมจะเลิกทำ EATER CNX แล้วนะ ปวดกรามวิพายเลยเรา ปวดกรามปวดขึ้นสมองเลยแบบกินยากมากจริงพี่กินยากเฮ้ยแต่อกไก่คือแน่นคือรสชาติอ่ะไม่ได้แย่เลยท่านผู้ชมเป็นอกไก่เป็นอาหารคลีนที่รสชาติดีเลยไส้อั่วแต่ว่ามันกินยากท่านผู้ชมกินยากจริง
ไม่คือปกติเขาก็กินครั้งละ100 กรัมอะไรเงี้ย อันนี้คือเราแบบโอ้โหแบบกินเป็นกิโลกิโลมันก็
ละ 5 กิโลเงี้ยใช่ข้าวเหนียวอีกอย่างเงี้ย โอ้โหนักกีฬาก็วันนี้เตรียมพร้อมมาดีดูเงียบๆนะดูแต่ละคนเหมือนเงียบๆแต่ฟาดเรียบนะวันนี้
โอ้โห พี่บอกเลยไม่ได้กินข้าวมาเป็นเดือนนะ
โอ้โหนี่ คือวันนี้สดชื่นเลยใช่ไหมพี่โอ้โห
ฮะ ดูฮะหลังจากกินไส้อั่วยิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับ โอ้
เมื่อกี้ตอนเปิดรายการ
โห
นั่งเงียบเปิดรายการนั่งเงียบอ๋อ
ก่อนหน้านี้กินแต่ฟักทอง
กินแต่ฟักทอง กินจนเหลืองไงโอเคท่านผู้ชมก็วันนี้ก็สนุกมากครับพี่เดย์ก็สำหรับใครที่อยากลองกิน
ฮะ ครับครับ
อกไก่
ครับ
ของพี่เดย์สูตรไส้อั่วนะอยากลองสั่งก็ผมจะทิ้งลิงก์ Fanpage ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ละกันอกไก่พี่เดย์นะ
ได้ครับผม ฮะ
ก็ไปสั่งกันได้กล่องละกี่บาทนะพี่
ก็เป็นแพ็คครับแพ็คละ200 กรัมก็ 100 บาทใช่แล้วก็
แพ็ค ละ 100 บาทอ๋อเป็นไส้อั่วเป็นแพ็คให้เลย
ใช่เป็นแพ็คสูญญากาศให้ครับ
โอเคได้ครับพี่โอเคสำหรับวันนี้ก็สนุกมากครับผู้ชมวันนี้สนุกจริงๆก็ขอบคุณพี่เดย์ขอบคุณทุกๆคนครับผม
ฮะ ครับผม ครับครับ
ครับขอบคุณมากจริงๆครับผมวันนี้ก็สรุปได้ผู้ชนะก็เป็นพวกผมเหมือนเดิม
ครับ
อย่างที่เห็นกันเลยแบบในกล้องเมื่อกี้เลยเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแข่งนี้แล้วอาจจะมาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยอาจจะมาดูลองเมนูแบบอื่นบ้างเช่นทูน่าปั่นใครสนใจกินทูน่าปั่นบ้างครับ
ได้ อาจจะ
แข่งกันสองคนครับ
แข่งกันสองคน แสดงว่าเมนูนี่เด็ดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันพี่ดีโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้ครับผม
Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ